ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับขายกล้วยไม้จากสวนคชาธารออร์คิด นะครับ เอ่อโชว์ครั้งแรกครั้งแรกก็จะแนะนำวิธีการปลูกไม้ปลูกแคทลียา ปลูก แคทไม้ผ่าลำ นะแยกหน่อผ่าลำ ลูกค้าหลายคนถามมา ว่าไม้เก่า มันล้นจากกระถาง นะ จะแยกจะปลูกยังไง หรือว่าคราวที่แล้วเนี่ยมีไม้บางตัวที่ว่า มันปลูกด้วยกระถางดินเผาไป นะ แล้วผมว่ากลัวว่ามันจะหนัก เราก็เลยรื้อจากกระถางดินเผา ทุบออกทุบออกจากกระถางดินเผา นะแล้วก็มาปลูก ปลูกใหม่ ในกระถางพลาสติกเพื่อให้มันเบาขึ้น แล้วก็ส่งไป บางทีมันอาจจะหลุดจากกระถาง เราก็จะมาแนะนำว่าเออเราจะทำยังไง ให้ให้ปลูกได้เหมือนเดิม นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะแนะนำวิธีการเนี้ยสองเรื่องเนี้ยวิธีรื้อไม้ ที่หลุดจากกระถางปลูกยังไงแล้วก็ วิธีว่าไม้ล้นจากกระถาง เราจะ ถ้าเราไม่ได้แยกไม้เราจะ เปลี่ยนยังไงไม้มันยังดีอยู่เป็นไม้เก่าเงี้ยลำมันล้นกระถางแล้วสำหรับแคทลียาเพราะปกติแคทลียามันจะเดินหน้าไปเรื่อย พอมันล้นกระถางบางทีมันตกกระถาง มันดูมันจะล้มไปล้มมา เราก็จะมาปลูกใหม่ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการทำเดี๋ยวผมจะเริ่ม จาก การย้ายไม้ก่อนดีกว่า นะ ย้ายไม้ออกจากกระถางตอนนี้ผมจะแนะนำวิธีการย้ายไม้ก่อน ย้ายไม้จาก เนี่ยครับไม้พอมันเริ่มโต นะครับพอมันเริ่มโตมากๆมันเริ่มล้นกระถาง นะสังเกตมันไม้แคทมันจะเดินหน้าไปเรื่อย
บางคนอาจจะได้ไปคราวที่แล้วใหญ่ๆ
อ่าคราวที่แล้วมีหลายต้นนะกอใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางคนได้ไปนะมันล้นกระถางเราจะเปลี่ยนยังไงถ้ากรณีที่ว่ากระถางรากมันเดินล้นกระถางเนี้ยเราเปลี่ยนโดยไม่ต้องเอากระถางเก่าออกก็ได้นะครับ ใช้ใส่กระถางเก่าไปเลย นะ
เป็นถ่านก็ได้
เป็นถ่านก็ได้นะถ่านหุงข้าวเนี่ยครับ
ถ่านจะหาง่ายกว่า
อ่า ปกติถ้าบ้านเราก็ใช้ถ่าน แต่พอดีผมมีเปลือกสน
มันไม่เลอะเทอะ <laughs> ตอนนี้
เอาเปลือกสนให้ดูนะทำให้ดู เพราะว่ามันจะได้ไม่เลอะเทอะด้วยนะฮะ เนี่ยกระปุกเนี้ยแค่นี้ครับ แล้วก็ไปแขวนรากเก่าเนี่ยพยายาม เอ่อถ้ามันล้นกระถางมากรากมันออกมาเยอะ เราก็ตัดรากออกไปสักหน่อย นะตัดรากให้มันให้มันติดกระถางนะไม่ต้องไปรื้อกระถางก็ได้นะ เนี่ยไม้ชุดที่แล้วเนี่ยบางคนได้ไปมัน มันกอมันใหญ่ล้นกระถางแล้วเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ นะ แล้วก็มีอีก อีกแบบหนึ่งนะเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยใครซื้อต้นนี้ไป นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผมปลูกด้วยเดิมผมปลูกด้วยกระถางปูนแต่กระถางปูนตัวนี้มันหนักมาก นะเวลาส่งไปเนี่ยมันหนักค่าส่งมันก็จะแพง นะ ผมก็เลย ทุบกระถางออก เปลือกสน
บอกเพื่อใช้ง่ายดี
ใช้ง่ายดีมันหาซื้อยากครับแล้วมันแพงด้วยเปลือกสนนะฮะ ใช้ง่ายแต่มันจะแพงหน่อยนะผมเลยถอดออก นะเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมจะถอดออกผมทุบเลยนะคราวที่แล้ว ทุบกระถางออก เนี่ยนะเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมจะทุบกระถางมันออก นะเอา ออกแล้วผมก็ใส่ กระถาง ผมก็ใส่กระถางพลาสติกไปเพราะมันเบามันส่งง่าย รากพวกนี้มันไม่เป็นไรนะมันเป็นรากเดิมมันเห็นรากรากเก่าๆเนี่ย ไม่ต้องไปตัดมันนะก็สวมผมสวมไปคราวที่แล้วเนี่ยผมสวมไปอย่างนี้ นะเพราะนั้นเวลาผมส่งไปเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ย บางต้น พอพอห่อไปบางทีมันหลุดจากกระถาง นะก็ คนที่ซื้อไปคราวที่แล้วก็แค่เอามาจับใส่กระถางแล้วก็ ใส่เครื่องปลูกใหม่ ไม่ต้องไปตัดรากนะครับ ตัวนี้พอไม้เพิ่งดึงจากกระถางแล้วรากมันไม่ได้เป็นอะไร ผมแค่เปลี่ยนกระถางส่งไปให้มันเบาเท่านั้นเอง นี่สำหรับคนที่ซื้อมาคราวที่แล้วนะ เนี่ยก็ง่ายๆนะ
อ๋อเขาบอกว่าที่บ้านใช้ถ่านใส่ถุงมือถ่านมันเลอะง่าย ราคาไม่แพง
ถ่านจริงๆปลูก
แต่ทีเดียวมันจบไง
ปลูกแคทเนี่ย ผมแนะนำนะเอาผ้าไปไว้ผ้า
ฮะ
ปลูกแคทนะ ผมแนะนำ ผมแนะนำให้ใช้ ถ่านหุงข้าว ถ้าปลูกเองนะ ถ่านหุงข้าวเนี่ยครับ เพราะว่ามันอยู่ได้นานแล้วมันทนนะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องปลูกบ่อยๆ บางทีห้าปีเจ็ดปีเนี่ยมันไม่ผุ แต่ถ้าใช้มะพร้าวเนี่ยบางทีไม่กี่ปีมันก็ผุละ มันผุเร็ว นะครับ ใช้ ถ่านมันจะอยู่ได้นานกว่า นะแต่ถ่านรากมันก็จะเดินช้ากว่านิดหนึ่ง เอ
กล้วย่ไม้หวาย
อ หวายใช้ถ่านได้ครับ ถ่านจริงๆอ่ะปลูกใช้ปลูกได้เกือบทุกอย่างนะครับ
ปลูกได้ทุกอย่าง
กับกล้วยไม้ ดีด้วยนะ เพราะมันไม่ค่อยผุ แต่ถ่านมันแพง สวนทั่วๆไปเขาเลยไม่ค่อยใช้กัน เพราะมันแพง เขาจะใช้มะพร้าว เพราะมะพร้าวมันหาซื้อง่ายแล้วมันถูก นะ รากเดินเร็ว แต่ข้อเสียของมะพร้าวเนี่ยพอใช้ไปไม่สองสามปีมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะมันผุเร็ว แต่ถ่านเนี่ยห้าปีเจ็ดปีไม่ผุ นะ เดี๋ยวผมบอกวิธีกำจัดหอยทากนิดนึง นะ ไปหยิบไอ้เมทัลดีไฮด์มา อยู่ตรงนั้น
หาไม่เจอเลย
อยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงเสา เดี๋ยวผมให้ดู เอ่อ หอยทากเนี่ย มันปีนก็ได้กระทั่งลวด แล้วมันชอบกินดอก นะ ตัวเนี้ยปกติถ้ามีไม่เยอะ วิธีกำจัดก็คือพี่เอากล่องกระดาษนะฮะ วางชุบน้ำวางทิ้งไว้คืนหนึ่ง เดี๋ยวหอยทากจะมากินไอ้เซลลูโลส ที่ตัวกล่องอะนะ กล่องกระดาษเนี่ย เราก็เก็บเอาไปทิ้ง หรือว่าเดินหาตอนกลางคืน นะนั่นวิธีธรรมชาตินะ
มันเป็นวิธีธรรมชาติ
เดินหามันออกหากินตอนกลางคืนแต่
เอ่อเก็บกวาดใบไม้
แล้วก็พวกใบไม้เนี่ยมันชอบไปอยู่ตามซากใบไม้ ก็เก็บกวาดให้เตียนนิดหนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช้วิธีธรรมชาติถ้ามันมีเยอะจริงๆ ใช้เหยื่อ เหยื่อ เหยื่อตัวนี้
อย่าไปว่า
หยอดไปเป็นสักช้อนหนึ่งอะช้อนช้อนโต๊ะนะ
คน
หยอดไปเป็นจุดๆนะ หยอดเอาไว้แล้วเดี๋ยวหอยทากมันจะมากินเอง มันเป็นเหยื่อเรียกหอยทาก ตัวนี้ไม่ค่อยเป็นอันตรายต่อ อ่านกต่อหนูต่อแมวต่อหมาเท่าไหร่นะเขาเรียกเมทัลดีไฮด์เป็นตัวนี้นะ เป็นเหยื่อ นะเมทัลดีไฮด์
ตัวยานี้เป็นตัวยานี้จะยี่ห้ออะไรก็ได้
อ่านอ่านได้ไหม อ่าตัวยาเนี่ยฮะตัวยาเมทัลดีไฮด์ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เขาเรียกเป็นเหยื่อกำจัดหอย
ใช้ ชื่อสามัญเมทัลดีไฮด์
อ่าชื่อสามัญเมทัลดีไฮด์นะเหยื่อตัวเนี้ย นะครับ เป็นเหยื่อกำจัดหอยเอาไปไปหยอดไว้เดี๋ยวหอยมันจะมากินฮะมันฆ่าได้หมดอะหอยทากหอยเชอรี่หอยอะไรพวกนี้ ไปวางไว้เฉยวางไว้ตามจุดที่เราคิดว่าหอยทากมันชอบมากันเยอะๆยังสมมุติว่าที่ตำโต๊ะโคนโคนเสาก็ได้ฮะโคนเสาโคนโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวมันมากินเองฮะแล้วตอนเช้าไปดูอะเดี๋ยวจะมีซากห้าตัวสิบตัวจะมาลุมตายกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ที่ที่เป็นที่หลบ
เขาเรียกเป็นเหยื่อมันจะล่อไม่ค่อยเป็นอันตรายต่อคนต่อสัตว์เท่าไหร่ นะเขาเรียกเมทัลดีไฮ ไปซื้อมาเป็นเหยื่อได้นะครับตัวนี้ ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่รับชมอยู่ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับ